อ๋อ เอาไปแล้วเนี่ยพี่น้ำ
ระบาย
ผมอยู่
พี่น้ำไปละไม่
เสร็จแล้ว
ผมอยู่ผมอยู่
เที่ยงละ
ผม ผมฟังอยู่ครับท่านทารกน้อย
หายหาย อัดอั้นแล้วแกมาระบาย
จิ๋วแปะธงชนะพงษ์พันธ์ ผมฟังอยู่ครับ
พออัดอั้นเสร็จก็แกไป
เชิญท่านต่อเลยครับ
ทีนี้
แล้ว
เราไม่เคยเรียกว่าเมื่อก่อนนี่ผมก็ไม่เคยนะไม่เคยพิจารณาในเรื่องเนี้ย มันข้ามไงอนิจจังทุกขังอนัตตารู้ว่ามันเป็นอนิจจัง รู้ว่ามันเป็นทุกขังแล้วก็รู้ว่ามันอนัตตาแต่ไม่ชัด ไม่ชัดในการวิปัสสนาหรือว่าอนุปัสสนาแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นว่าไม่แยบคายพิจารณาแต่ละอย่างปุ๊บเนี่ยใจมันจึงไม่ยอมรับจริงๆนะเนี่ย มันก็จะทำให้ ความผุดขึ้นของสัญญามีตลอดเลย ความพอใจไม่พอใจความอึดอั้นตันใจนั่งอยู่เฉยๆสำลอกออกมา ก็ไอ้สัญญานั่นแหละนะมันหลอกหลอนเราอยู่ตลอดเนี่ย มันเป็นเรื่องราวเหมือนพระอาจารย์ปีดาว่าเป็นเรื่องราว แต่เราก็รู้นะว่ามันเป็นเรื่องราวแต่เหตุไฉนเนี่ย มันจึงไม่ อนิจจังสักทีอ่ะมันทำไมมันนิจจังอยู่ได้อ่ะ <laughs> แปลกไหม เพราะว่าเราไม่ได้ยอมรับไม่ได้ละมันเรียกว่าไม่ละนิจจสัญญาเนี่ยไม่ละไปได้ เพราะไม่เคยพิจารณาอนิจจัง จนถึงความเบื่อหน่าย โอ้ไม่เห็นโทษเห็นภัยอ่ะ เก็บกดจากห้องนู้นมาก็มาปรุงห้องนี้ ก็เอาในเรื่องของความไม่เที่ยงเข้ามาก็รู้อยู่นะ ก็แปลกไหมล่ะ บางทีเนาะ บางทีเนี่ยสภาพธรรมไม่ว่าใครนะ เราก็มองดู เสียงไม่เที่ยงเนี่ย แต่ทำไมมันจึงเที่ยงแท้เนี่ยเราไปอุปทานตอนไหนนะเนี่ย พอไปละปุ๊บเนี่ยโอ้โห มันแทบจะไม่อยากคุยกับใครเลยนะบางทีเรานั่งถอนหญ้าเนี่ย บางทีใครพูดมันไม่เที่ยงช่างมันเถอะ มัน ช่างมันเถอะ เที่ยง ไม่เที่ยง พอไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงปุ๊บโอ้โห นั่นแหละเราไม่รู้ พอมาพิจารณาปุ๊บเนี่ยลองไปพิจารณาดูดิตาวินัย ลองไปพิจารณาดูดิพิจารณาความไม่เที่ยงนะโอ้มันไม่เที่ยงเลย โอ้ยมันไม่เที่ยงเลย พอไม่เที่ยงปุ๊บเราก็รู้นะว่าเราละอะไร เราละความที่มันเที่ยงแท้เนี่ยในความจำได้หมายรู้ของเราเนี่ยว่าเราจำได้ว่ามันเที่ยง มันก็จะละได้ มันจึงอิสระมากเลยนะเสียงไม่ว่าได้ยินเสียงใครว่าใครอะไรมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงจริงเลย พอไม่เที่ยงปุ๊บโอ้โหเราเกิดความสุขเนาะ มันสภาพธรรมต่อมานะมันจะเกิดความสุข ความสุขเราก็เรียกว่าเราเสวยสุขไงโอ้ยใครจะว่าอะไรเว้ยเราไม่เที่ยงเว้ยยิ้มแป้นเลย ทีนี้ก็ไปติดอยู่ตรงแงกอีกตรงนั้นอีก เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้พิจารณาทุกข์ <laughs> นะ โอ้ยไปติดทุกข์สุขอีก พอไปพิจารณาทุกข์ทุกขังมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันจึงละสุขสัญญาได้นะ เป็นลำดับของมันจริงๆนะ ทีนี้พอไปละสุขสัญญาปุ๊บอ้าวแล้วใครสุขใครทุกข์วะเนี่ย ก็ไปพิจารณาอนัตตา อนัตตา
เออ
อ๋อบังคับบัญชาไม่ได้วะ
อ่ะ
มันจึงละอัตตสัญญาได้ไงตัวตน
อะไรว่าแบรนด์อะ กินหมดหรือเปล่าไอ้แบรนด์น้ำดำๆอะ
ได้ มันเป็นลำดับเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
ไม่ต้องกินแล้วนะ
แต่ทีนี้ส่วนมากก็ข้ามขั้นนะอนิจจังทุกขังอนัตตาจบเลย
เพราะว่ามันเค็มเข้าใจไหมมันทำให้เนี่ยที่เยี่ยวเหลืองเยี่ยวอะไรนั่นน่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตาจบเลยทีนี้
มันเค็ม
ไปพิจารณาต่อ
แต่ไม่ได้กินมาหลาย
มันจะ
ยอดเลยเรื่อง
วันแล้วมันหมดแล้วมั้ง
เรารู้แล้ว
ของอนัตตา
ไม่ควรกินเลยด้วย
แบบอยากเอาทะล
เดี๋ยวจะบอกพวกนั้นว่าไม่ต้องให้ซื้อมาแล้ว
ุป้องเลยไง ไม่มีตัวตนเนี่ยอยากเป็นผู้ไร้ตัวตนนะ
ถ้าจะซื้อมาให้จะซื้อรังนก
แต่สุดท้ายพอโดน
โท นิกชเวฟน่าจะกินได้นะหลายวันแล้ว
ไม่ได้
ว่าเข้าว่าเข้าว่าเข้า <laughs> ไปไหนก็โดนว่าตัวไหนก็โดนในตัวตนเริ่มชักออกมา
แป้งข้าวหมากก็น่ากินได้
มึงหยุดเลยหยุดเลย
ละนะ ตัวตนเริ่มออกมาละออกมาทีละนิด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 
ไอ้ที่ของแสลงนี่ชอบนะ
นั่นแหละมันไม่ได้ตามขั้นตอนนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนั้นผมก็ข้ามมาเยอะนะผมก็เลยเฮ้ย จริงๆแล้วเราข้ามนี่ว่า นี่น่าล่ะมันจึงไม่จางคลายสักทีความไม่เที่ยง ทำไมไอ้สัญญามันจึงเที่ยงแท้แน่นอนวะเนี่ย เพราะไปพิจารณาอนัตตาเลยทีเดียวนะ มันไม่ได้เห็นจิตมันไม่ยอมรับ นะเจอจิตใจไม่ยอมรับมันได้แต่ฟัง แต่มันไม่ยอมรับที่จะ ศรัทธาอย่างลงมั่นมันได้แต่เชื่อ มันจึง คอยผุดเล่นงานเราตลอดเลยนะ มันจึงสำรอกเป็นนิทาน เรื่องเก่าเรื่องใหม่มันทั้งวันนะ
ขอนิดนึง
ข้ามปีด้วยนะ
ขอนิดนึง ขอนิดนึงครับ ท่านทารกน้อยบอกเวลา
เชิญเลยเชิญเลย
จะละได้นี่ จนไม่อยากคุยกับใครสักคน อ๋อท่านไม่อยากคุยกับใครสักคน ก็แล้วไปกี่คนก็แล้วไปแต่อย่าลืมเข้ามาทางสู่โสดาบันนะครับเพราะว่าพวกเราชอบฟังอยู่ รอฟังอยู่นะครับอย่าลืมกันว่างั้นครับขอบคุณครับ
มันเป็นสภาพนะมันเป็นสภาพที่เวลา เกิดเขาโต้แย้งนั้นเราก็อยากจะคุยนะแต่มันเกิดมีตัวเบรกไง มันไม่เที่ยงช่างมันเถอะ มันก็เลยทำให้ว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น สัญญามันเที่ยงแท้ มันเป็นเขาเรียกกำลัง มันเป็นช่วงของกำลังที่ พิจารณาสะสมไง แต่ทีเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้อยู่นะว่ามันเบรกไม่ได้หรอก แต่เราดันไปละ ไปข้ามไง ลองดูดิลองดูดิ ลองให้มันเป็นตาม step ดูดิเดี๋ยวก็จะเห็นว่าอ๋อ อนิจจังทำให้เราละนิจจสัญญาแล้วก็เราก็สุขใจนะเราก็อิ่มเอิบใจว่าเราละได้ไง เราก็ดีใจไงว่าเราละได้แล้ว หรือว่าเกิดความสุขความทุกข์นั่นแหละ ในเรื่องของ เราละได้แล้วว่าเราละไม่ได้ตอนนี้ละไม่ได้เราก็เดี๋ยวเริ่มใหม่เงี้ย เราก็พยายามที่จะละมันไง ก็มันลืมไปมีตัวตนเข้าไปไง แต่ทีนี้ถ้ากระบวนการเนี่ยมันเป็น step นะถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น step เลยอ๋ออนิจจังทำให้เราละสุขละทุกข์ได้เราก็ละตัวตนได้เป็น step ของมัน แต่เราลืมไงบางทีเมื่อก่อนเนี่ยผมลืม ไม่ใช่ว่าลืมหรอกข้ามขั้น ไปไม่มีเอาตัวตนทีเดียวเลยไงแต่กระบวนการที่ว่าละนิจจสัญญาสัญญามันก็ไม่เที่ยงเนาะ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เที่ยง พอยึดมั่นถือมั่นพอเราพิจารณาได้เนี่ยเราก็เกิดสุขเกิดทุกข์เราก็ไปยึดอีกนะ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้พิจารณาสภาพทุกขังเนี่ยการตั้งอยู่ของความสุขความทุกข์ นะเราก็ ไปพิจารณาตรงนั้นพอพิจารณาตรงนั้นปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติของมันเป็นอนัตตาทีนี้เราก็พิจารณาได้ครบองค์สามไง พอจิตมันได้เรียนรู้ปุ๊บมันก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันละได้ทีละไอ้นี้มันละไอ้นี้พิจารณาตัวนี้ละอันนี้ มันจึงเกิดสภาพธรรมโดยเขาเรียกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายก็คือเราก็ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากพูดกับใครไม่อยากเข้าไปไปได้แต่ฟังไม่อยากฟังไม่อยากคุยแต่ก็อยากฟังอยู่นะ เอานานเข้านานเข้าไม่อยากฟังแล้วมานั่งฟังเสียงเป็ดเสียงไก่ดีกว่าอย่างเงี้ย มันก็เกิดสภาพธรรมอีกเกิดคลายอ่ะเบื่อหน่าย ก็เอาไปเอามาก็เริ่มคลายออกคลายออกคลายคลายความเบื่อหน่าย แล้วก็ เห็นสภาพธรรมแล้วก็สามารถที่จะละได้ ละความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวนั้นได้ มันเป็น step ของมันเป็นลำดับ แต่ถ้าเราไม่เห็นเนี่ยมันก็จะกระโดดไงมันก็สภาพ